สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม โอ้โห นี่เป็นการขึ้นบ้านใหม่นะครับ ขึ้นอู่ใหม่ของ เสี่ยพลนะครับ เสี่ยพล เสี่ยเปา เจ๊ติ๋ม เอามายินดีกันหน่อย มาช้า ดีกว่าไม่มา เอาขึ้นไปเก็บของไว้เถอะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นึกว่าจะมามืออื่นไหม
โอ้ยมามือจังได
ว่าจะเก็บของรอเนาะ
ฮะ
มีแนวถือมาแล้ว
เธอไปเอาแก้วมาให้
ยังก่อนนะ
คือบ่มีแนวถือมานำ
บ่ฮู้แล้วว่าจะอยู่นี่เต็มเนาะ
เอามันเกิน 20 นาทีเลยดิ
แม่นอยู่บ่
มึงนาฬิกาเบิ่ง
จากแปลเป็นหัวหน้าทูยูเบอร์นี่เรื่องละสอยข้อเขาเนี่ย
เอาโมโหจากเขาดอกเขาคนเดินดินเนาะ เขามันคนเดินยูทูบเนาะ
พี่น้องกลับกันแล้ว
โอ้ไก่สิขามึงวันนี้
ยูโร
ข่อยมาเก็บโต๊ะตัวนี้แหมโอ้อุตส่าห์บินมาแหม เดี๋ยวไปทักทาย
บินเลย
ป้าไหมสวัสดีครับ
บินเลย
ยังก่อน
บินเสียเล็กกำลังมาดีแน่นี่
แมน
มาคำแท้มาคำแท้
มาเก็บของใส่เขา
ตี
ไปบังหน้าพี่ก่อน
โอ้ยขึ้นมาคำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาซ่ามาซ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยูทูบเบอร์ตัวนี้
โอ้กำลังเสียบเลยอยู่ทางหลังนี่
ว่าไป ซุปเปอร์มาตั้งไหนครับซุปเปอร์น่ะ
มื่อนี้สิซอยงานผ่านบัญชีได้บ่ได้เอาเงินสดมา
อุตส่าห์จ้งไว้ให้นี่ซอยไหนปะไหนบอกผ่านหน้ากล้องมึง
อีหยังนี่ ซอย1,000ครับ สิย่างให้กินแซ่บๆเลยบ่ครับ
เดี๋ยวถ้าว่าได้1,000เดี๋ยวเจอไต่คอมเมนต์เอ้ยไต่คลิปคอมเมนต์ไต่คลิ้ป
โอ้ โอ มีการข่มขู่อีก
เดี๋ยวคอมเมนต์ไต่คลิป
เตาย่างพร้อมครับ
โลเอาโรตีมาด้วย
นี่ย่างเบิดจากเตาเรานี่
สงสัยเตาที่สี่เหรอวะ
สงสัยเตาที่สี่
ไอ้ยังทางอัน
ฮะ
ไอ้ทานสองถุงปุ๋ยเหรอ
โอ้ตับกันย่างตัวนี้ไหมของแสบเลย
ตัดเขาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะเขามาตัดเอาน้ำเขาไปซื้อนี่มันก็
ลูกพี่ใหญ่มาโดนแล้วติ
นี่วังมึงมาที่หลังนี่แม่
ฮะ เอาคือปูถ่านให้ข่อยบัดนี้
บักเล็กมันจัดการไว้ถ่าเรา
อุ้ย
ไปนั่ง
บอกก็อยากนั่งโต๊ะ
โอ้แขกกูไม่เกือบแม่
โอ้ยนั่งโต๊ะน้ำนี้
ก็ให้มึงก็เตรียมมาให้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสินั่งให้ชมอูจังหน่อยก่อน เริ่มจากหลังบ้านเลยครับ เริ่มจากหลังบ้านนะครับห้องน้ำแขกห้องน้ำแขกครับ ประตูที่สอง เป็นห้องโถงกว้างเลย
ไปเบิ่งห้องเสื่องกัน
อันนี้ห้องยัง
กว้างกว้าง
อันนี้ห้องน้ำเจ้าบ้านนะครับผม ห้องน้ำเจ้าบ้านอยู่ตรงนี้โอ้สวยงามเลยห้องน้ำเจ้าบ้าน
แม่มึงจอมันขีดแรกมึงไว้ไปก่อน
นี่เป็นห้องครัว โอ้โหสีชมพูครับ สีชมพู นี่ก็จะเป็นห้องนอน นี่ห้องนอนครับมีเตียงนอนด้วย ห้องนอนก็ต้องมีเตียงนอนนะเนาะ มีเครื่องดื่ม มีตู้เสื้อผ้ากระจก นะครับ กว้างเลยครับ ดูกันคร่าวๆ แล้วนี่ก็จะเป็นห้องใหญ่ นะครับ มาไม่ทันช่วงทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ มาไม่ทัน ด้านนี้ก็จะเป็นกระจก เป็นประตูเลื่อน เปิดออกมาก็จะเจอแบบนี้ครับ เจ๊ติ๋มมาเลยครับ นี่เจ๊ติ๋ม
ทำไมมาช้าจังทำอะไรอยู่
บินมาเลยครับนี่มาเร็วสุดๆแล้วนี่
ไม่อยากอยู่
โอ้น้องปันปันคืองามเถอะวะ
ไม่อยากอยู่ดีพะนะ
ไว้อยู่นี่ก่อน นอนนี่ก่อนเด้อ
แล้วยานอนน้ำเนาะ ยานอนน้ำไม่ได้
ลูกสาวเสี่ยเปา น้องปันปัน
ที่เราว่าที่เราว่าที่เราว่าก็พอตีมึงนี่ มันบอกแม่
ว่าอยากนอนหนีว่าสันมาใช่ไหม
แนบกล้องแนบกล้องว่าวว่าวไป
คุณบ่ได้มาก
มาปวดหัว นอนหลับ นี่ครับแล้วก็จะเป็น เจ๊ติ๋มนี่ทำหมดเท่าไหร่ทั้งหมดนี่ ตั้งแต่ถมที่เลย
โอ้ยแต่ถมที่กับหลัก
เอาแล้วเฉพาะชุดก่อสร้างล่ะ
ก่อสร้าง ชุดแรก 700,000
ชุดแรก700,000
500,000ชุดสองกับ200,000ประมาณ700,000 800,000
อ๋อชุดแรก500,000ชุดสอง200,000กว่า ประมาณ700,000กว่า ถ้าร่วมถมดินไปกะล้านกว่า ขึ้นอู่ใหม่ขอให้กิจการรุ่งเรืองครับ
สาธุ
เดี๋ยวเดินออกหลังบ้านเหมือนเดิม นี่ครับ ประตูฝั่งนี้ เราออกหลังบ้านเหมือนเดิม ยัง ไปยังเกาะ
ที่มานั่งหลวงมันคันมันมืดถ้าลูก
โอ้ยก็จัดเตรียมไปถ่ายเดี๋ยวย่ำแรงสิไปนั่ง
แม่ก็เบียร์นะแม่
บอกเขาให้พ่อซุ่มพ่อยงพ่อใหญ่ดังจะพ่นไปพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ตั้ม
เอาไอ้ มือเอารถงานมาเฮ็ดให้ค่ารถงานมาเฮ็ดจังบาท โอ้มือค่ารถงาม
เขาบอกเราง่ายเขาเราถือ
เอารถงานมา ไอ้หน้า
เอาบอกไปฟังแน่บอกไปฟังแน่
อู้เครื่องแม่
งามบ่
สวัสดีครับ เจแนน สวัสดีครับ เจมอน โอ้ ไม่ได้พอโดนง่ามขึ้นเลยวะ
เครื่องรถของงามนี่มาหอดปุ๊บ
ไม่ไม่รถปวดหัวไปนั่น
เอาไหมเอาไหมสอนทาง
ไปลากออกมาหน่อย
ใครไปทดสอบมือหนึ่งเศร้ามือจับยังไงมือหนึ่งเศร้า
มันก็เป็นตาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่ท่าน
ผู้ฝ่าไปจกช้าเดียวรถไถสูบกูขึ้นจากจ้า
โอ้บ่นี่แม่บอกไปเอารถมา
แล้วก็พิกัดของอู่นะครับ ตั้งอยู่ที่ข้างปั๊มพีที ก่อนเข้าบ้านซาดเมืองบัวนะครับถ้ามาจากฝั่งของชุมพลบุรี ถนนชุมพลบุรีพุทธไทยสงฆ์ นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ยังบอก
นะครับ บริหารงานโดยเสียเปาสุดหล่อครับ
มาครับติดต่อได้ครับชายเปา6ล้อซิ่งครับจำหน่ายซื้อขาย6ล้อ10ล้อ ทุกชนิดทุกอำเภอทุกประเทศครับ
เอามันก็บ่เปิดเบียร์มา
จะเสียเปาจะเปิดบริการ
เปิดมืออื่นนี่แหละครับ
มืออื่นเลยติ
โอ้ขายไปจะขั้นแล้วหัวหน้าเอ้ยรถเลย
บอเอาแบบเป็นทางการน่ะนะ
เปิดเลยมือนี่แหละมันนี้นอนนี่แหละเดี๋ยวจะไปลากรถออกมาซ่อมครับ
โอ้นับตั้งแต่เห็นคลิปนี้ปุ๊บเปิดเลยใช่ไหม เออเอาตามนั้นเลยครับ
ขายไปแล้วเด้รถงามอ่ะผมมาเสือ
เป็นอู่ที่สร้างขึ้นมานะครับ ต่อซื้อ
เอากำไรไป
ซื้อขายนะ6ล้อ10ล้อรถพ่วง รถเทรลเลอร์นะครับ รถยนต์ทุกชนิด ก็มาที่นี่เลย ซื้ออูมาหยังนี่ตั้งซื้อไปขึ้นป้ายไป
หลายคือโหด
ยังสรุปว่าท่านได้ติ เอาชื่ออูยัง
นั่นแม่ไป <laughs> ผมจะเจ้าอย่าง
ยังสรุปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นว่าสรุปชื่ออูได้เมื่อไหร่ เราค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันเนาะ นะครับสำหรับตอนนี้ครับเดี๋ยว
นายกทำหยอดมา
ขออนุญาตกระดกแก้วกับทีมงานก่อน เดี๋ยวกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
คันเขียวมึงมาดู